แบ่งครึ่งหน้าจอ iPhone ท่องเว็บ 2 หน้าจอมีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะแบ่งครึ่งหน้าจอ iPhone ของเรานะครับ ไว้ให้มันอิสระกันจากการดูเว็บ 2 ฝั่งเห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งฟังเพลงบน YouTube อีกฝั่งหนึ่งจะดูเว็บไซต์เข้าเว็บไซต์เข้า Facebook Twitter IG แยกอิสระจากกันง่ายๆครับ ไปดูกันเลยครับ ให้ไปที่ App Store แล้วกดที่รูปแว่นขยายมุมขวาล่าง แล้วพิมพ์ในช่องค้นหา Webduo Pro ตามนี้นะครับ แล้วกด Search เราจะเจอตัวนี้ครับ Webduo Pro ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดรับ กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเซตตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากเลยครับ แค่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราเปิดเข้าใช้แอป หน้าเว็บก็จะถูกแบ่งครึ่งเป็น 2 ส่วนแบบนี้ให้เราเห็นเลยนะครับ แบบนี้ครับ เวลาเราจะใช้งานเราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ได้เลยครับ เดี๋ยวในที่นี้นะครับ ในแถบแรกนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะ ฟังเพลงดู YouTube นะครับเราก็ได้ YouTube แล้วนะครับ เราก็จะเข้า YouTube ของครูหนึ่งสอนดีนะครับ ฝั่งนี้ และอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะ เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ ก็จะเข้าไปที่พันทิป เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ พันทิปฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟังเพลงใน YouTube ได้อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับนะฮะหรือว่าท่านผู้ชมจะเล่น Facebook หรือว่า Twitter IG ก็ได้นะครับ ก็อีกแถบหนึ่งนะฮะอีกแถบหนึ่งก็ดูหนังฟังเพลงไปนะครับ นี้เราก็สามารถท่องเว็บได้เป็น2ส่วนแยกอิสระจากกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีเพียงเท่านี้เองครับ ง่ายๆ บน iPhone iPad ของเรานะครับ เจ้าตัวแอปตัวนี้ เขาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับ แล้วทีนี้มันก็ยังมีในส่วนของแถบด้านบนนะครับ ให้เราปรับใช้งานเพื่อความสะดวกในการใช้งานของเราด้วยนะครับ ตัวแรกนะครับที่เป็นรูปหนังสือเห็นไหมครับ กดเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเข้าใช้งาน ในแต่ละหน้าของเรานะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยใช้เว็บตัวไหนเข้าไปนะครับ เราก็เลื่อนโยกได้เลยนะครับ ตามนี้ฮะเป็นประวัตินะครับ แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดตัวดาวนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของ add เว็บต่างๆ เพื่อเข้าไปใน bookmark ของเรา คือเอาเก็บไว้ว่าอันนี้ที่เราเข้าประจำหรือว่าเราใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับ เราก็ add เข้า bookmark เราได้นะครับ แล้วตัวถัดมานะครับที่เป็นรูปบ้านนะครับ ตัวนี้ Home ตัว Home นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถกด fix ได้เลยว่า เมื่อเข้าหน้าหลักแล้วเนี่ย เราจะให้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นเว็บอะไรนะครับ เราก็กดได้เลย
เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถท่องเว็บ 2 หน้าจอบน iPhone ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ